สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ หรือต้องการที่จะฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร ต่างธนาคาร นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เราต้อง เสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เราไปดูต่าง ต่างธนาคารกันเลยนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นธนาคาร ที ที บี นะครับ ฝากที่ตู้ไทยพาณิชย์ นะครับ โอเคไหม ไทยพาณิชย์ฝากที่ตู้ เอ่อ ที ที บี ฝากที่ตู้ไทยพาณิชย์ นะครับ ก็คืออย่างนี้มันจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ นะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าผมจะฝากเงินเข้าบัญชีธนาคาร ที ที บี แต่มัน รู้สึกว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมนะ ถ้ารู้สึกว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าผมไม่เอาแบบนั้นเนี่ย นะผมจะเปลี่ยนเป็นฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ ไปดูเลยว่าคลิปเป็นอย่างไร ไปดูเลยนะครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาฝากเงินนะครับ คืออย่างนี้เลย นะฝากเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างธนาคารว่า มันจะมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เรากดตรงนี้เลยนะครับ กดเพื่อทำรายการนะครับ อ่ะ กดเข้าไปที่คำว่าฝากเงินนะครับ อ่ะ แล้วกดไปที่คำว่าใส่ เลขบัตรประชาชนนะครับ อ่ะกรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ หลังจากเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็กรอก เบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่ะจากนั้นกดยืนยันนะครับ อ่ะ นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ รหัส โอ ที พี มันก็จะส่งมานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์เรานะครับ อ่ะ เรากรอกเข้าไปเจ็ดสามหนึ่ง เก้าศูนย์เก้านะครับ เรากรอกเข้าไปเลย นะครับ มองเห็นไหมเราฝากเงินเข้าบัญชีอะไรธนาคารอื่นนะครับ ในธนาคาร ที เอ็ม บี นะครับ อ่ะผมสมมติเป็นธนาคาร ที เอ็ม บี นะ กรอกเลขบัญชีเข้าไปครับ ไว้ ถูกต้องนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วกดที่คำว่า ถูกต้องนะครับ อ่ะ แล้วก็ใส่ แบงค์นี้เข้าไปครับ เห็นไหมครับผมจะฝากสองร้อยเห็นไหม แล้วเรากดถูกต้องกดดำเนินการนะครับ เห็นไหมครับ มีค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าผมจะฝากเข้ากสิกรนะครับ อ่า โอเคครับไปลองฝากเข้ากสิกรกันนะครับอ่านะครับเราก็มาฝากเงินที่ตู้กสิกรนะครับ เรากดที่คำว่าฝากเงินนะครับตรงนี้ อ่ะเราจะฝากเข้าบัญชีตัวเองนะครับ ผมจะฝากเข้าบัญชีกสิกรเนาะกดเข้าไปที่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วใส่เลขบัตรประชาชนนะครับแบบนี้นะครับกด ยืนยันนะครับ แล้วใส่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ กดยืนยันนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ รหัสก็จะส่งมานะครับ กดยืนยันตรงนี้นะครับตรงนี้ อ่า แล้วกดฝากเงินเข้าบัญชีกสิกรนะครับ ใส่เลขบัญชีนะครับ กดที่คำว่าถูกต้องนะครับตรงนี้ แล้วกดที่คำว่าตกลงตรงนี้นะครับ ใส่แบงค์เข้าไปเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับสองร้อยถูกต้องนะ เรากดที่คำว่าถูกต้องเลยนะครับ นี่ครับข้อความก็แจ้งมาแล้วนะครับ